เอาละครับ กลับมาต่อกันใน EP ที่ 47 นะครับ กับเกม Legend of Mana ครับไปเราไปเริ่มกันต่อเลยนะครับ ก็ใกล้จะจบกันทุกทีแล้วนะครับเหลืออีกผมดูคร่าวๆแล้วถ้าเราจะเล่นให้ครบ 100% เนี่ยเหลืออีกประมาณสัก 20 EP ได้นะครับ ซึ่งก็ เป็นในเรื่องที่ไม่ได้เป็นในเรื่องหลักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นในเรื่องย่อยๆบ้างนะครับ มีในเรื่องหลักอยู่ 2-3 ในเรื่องครับ ใน EP นี้จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวพันกับใน EP ที่แล้วเลย ก็คือจะเกี่ยวกับพวกโจรสลัดแพนกวินนะครับ แต่ว่าในเรื่องใน EP นี้เราจะเริ่มต้นกันที่เหมือง อัลแคนนะครับ โอเค ไปเหมืองอัลแคนก่อนเลย ปั๊บเข้าไปด้านในนะครับ เราก็เหมืองนี้เราน่าจะมากันหลายรอบแล้วแหละ เป็นเหมืองที่ เรามาเจอ หลายๆคนนะครับที่นี่นะครับ โอเค ตรงนี้ให้เราทำการสำรวจป้ายนะครับ ก็จะเป็นดุดแบร์เอ็กเพรสนะครับ เป็นบริการรับส่งครับของหมีดุดแบร์นั่นเอง เมื่อเรา สำรวจป้ายแล้วเป็น cutscene ครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นพวกแพนกวินนะครับ เป็นพวกโจรสลัดแพนกวินครับเขาบอกว่า นี่มันไม่ดีเลยนะเนี่ย เหมือนมีคนกำลังเดินมาอยู่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ทุกอย่างเนี่ยยังคงเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ ไอ้ยะถ้าไม่มีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมขอเรียกเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ สัตว์มงคลละกันนะครับ โอเค ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะใช้คำว่าสัตว์มงคลเลยละกัน โอเคเขาบอกว่าถ้าไม่มีสัตว์มงคลเนี่ยพวก Digger ก็จะไม่เป็นปัญหากับเราอีกต่อไป ทั้งบนบกแล้วก็ในทะเลเนี่ยก็จะตกเป็นของพวกเราไปกันเถอะถึงเวลาไปแล้ว เอาเหมือนมันขโมยอะไรไปครับเนี่ย ว้าวช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วก็อ้าวมันมีหมีเฝ้าอยู่นี่นะแต่หมีมันหลับนะครับ เหมือนหมีจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็มีชายคนนี้เข้ามาครับเป็นคล้ายๆกับคนยุคหินนะครับเขาบอกว่า อ๋อเหมือนฉันจะได้ยินเสียงสัตว์มงคลของฉันร้องให้ช่วยนะ ดับ น่าจะแปลว่าใช่แล้วใช่แล้ว ผมก็ได้ยินเหมือนกัน เจ้าเพนกวินพวกนั้นมาลักพาตัวสัตว์มงคลของพวกเราไปแล้ว สงสัยจะเป็นอย่างนั้นแหละท่าน เดี๋ยวก่อนนะ แล้วพวกนายสองตัวนี้นอนหลับไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย พวกมันจะต้องชดใช้กับสิ่งที่มันทำไป โอเคครับ อันนี้ชื่อภารกิจครับ Where's Putty ครับ Putty อยู่ที่ไหน Putty เป็นชื่อหมาเมื่อกี้หรือเปล่าวะ นายตรงนั้นน่ะนายก็มีส่วนกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ช่วยไปหาท่านพุตตี้ที่เป็นสัตว์มงคลของพวกเราให้ด้วยนะ โอเค เป็นหน้าที่ของ พระเอกอย่างเรานะครับ ไป ก็ออกจากห้องนี้ครับ ตอนนี้เราได้ภารกิจมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตรงนี้น่าจะเป็นทางที่น่าจะผ่านมาหลายรอบหลาย EP แล้วแหละ ปั๊บผมน่าจะพอจำได้อยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ลงมาด้านล่าง เราจะถูกขังอยู่ใน โอเคเป็นตัวนี้เราต้องจัดการศัตรูตัวนี้ก่อนนะครับเราถึงจะสามารถออกตรงนี้ไปได้ โอเคเรียบร้อยโอ้ฟันทีเดียวตาย แล้วก็หลังจากนั้นครับออกซ้ายออกขวาเนี่ยน่าจะเป็นเก็บของนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้เนี่ยเราจะต้องออกไปด้านนอกครับเพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าพวกแพนกวินเนี่ยพวกโจรสลัดแพนกวินนะครับเขาขโมยสัตว์มงคลไปนะครับเมื่อมาถึงตรงนี้นะครับเราจะเจอจุด save นะครับก็ไม่ต้อง save แล้วกันออกเลย แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมาด้านบนครับเราพยายามจะออกจากที่นี่นะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่คิดอยู่ว่าทำไมเกมนี้มันถึงไม่มี skill หรือ item หรือคาถาอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ warp ออกได้เลยอะไรประมาณนี้ครับคือกำลังคิดถึงตอนเด็กๆว่า ตอนช่วงที่เล่นอยู่ใน dungeon พวกนี้เนี่ยแล้วแบบคืออย่างด่านนี้เนี่ยเราเข้ามาลึกปุ๊บแล้วแบบจังหวะบางทีเราอยากจะออกหรือเรามาผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถออกไปได้นะครับแม้ว่าจะใช้รูปปั้นตัว save ก็ตามนะครับ โอเคตอนนี้เราน่าจะมาถึงชั้นบนสุดแล้วเมื่อกี้น่าจะขึ้นว่าชั้นบนสุดแล้วนะครับ ปึ๊บโอเคไม่ยากไม่ยาก ปาบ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 แล้วก็ด้านบนจะเป็นห้องที่เราเอาไว้น่าจะซื้อของได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดโอเคมาถึงทางออกครับตัวนี้ไม่ต้องไปคุยแล้วนะครับเราออกจากนี่เลย แล้วก็เป้าหมายต่อไปครับเรารู้แล้วครับว่าตอนนี้พวกโจรสลัดเพนกวินนะครับเขาทำการลักพาตัวสุนัข สัตว์มงคลไปเราก็ไปตามเลยซึ่งก็จะอยู่ในนี่ครับเรือโจรสลัดครับ SS บัคคเนียนั่นเอง ไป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 ทำไมเดินช้าจัง โอเคนะยังเดินอยู่ครับผมก็ว่าอยู่ทำไมค้างโอเคแล้วก็เข้าไปเลยครับปั๊บ เราจะมาทำการตามหาสัตว์มงคลที่หายไป ก็จะเริ่มต้นที่เดิมนะครับให้เราลงมาด้านซ้ายเหมือนเดิมเลยด้านขวาจริงๆก็ลงได้นะครับแต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยเราเดินจนชินแล้วเราน่าจะจับจุดง่ายกว่านะครับเมื่อเดินมาถึงตรงนี้เราลงบันไดด้านล่างไปเลยนะครับไม่ต้องเข้าไปที่ห้องกัปตันหลังจากนั้นเข้าประตูซ้ายสุดครับด้านใน แล้วก็ลงไปด้านล่างครับ สังเกตชั้นให้ดีนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ lower deck แล้วก็คือชั้นเรียกว่าชั้นที่อยู่เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าห้องผิดชั้นที่อยู่เนี่ยเป็นชั้นแบบล่างๆแล้วนะครับ โอเคอันนี้เข้าประตู ด้านซ้ายไปครับเราก็ตรงนี้เจอศัตรูหนึ่งรอบครับเป็นบันไดทางลงด้านล่างนะครับเขาเรียกว่าอะไรเป็นท้องเรืออะไรประมาณนี้แหละ ปั๊บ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 โอ้เยอะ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  ช่วยเก็บช่วยเก็บหน่อย โอเค แล้วก็ลงมาด้านล่างเลย เจอถังอีกแล้วสำรวจถังสำรวจถัง ฟืบเจอแล้วครับ จะว่าน้องหมามันก็ไม่เชิงนะมันเหมือนกับ คือส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเป็นปีศาจหมานะครับโอเคแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับประตูด้านซ้ายตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะจับสัตว์ที่เป็นสัตว์น้ำหรือสัตว์ทะเลนะครับประเภททะเลเนี่ยหรือแม้กระทั่งพวกภูตต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปทำการจับได้นะครับตรงนี้มันจะมีพวกภูตแล้วก็พวก monster ที่เป็นไข่ประเภททะเลนะครับก็ตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ บอกให้รู้แล้วกันว่าตรงนี้เนี่ยสามารถจับพวกนี้ได้ สำหรับใครที่อยากจะได้ไข่เนี่ยแล้วเข้ามามันเป็นภูตก็ไม่ต้องตกใจนะครับคือเข้าออกเดี๋ยวมันก็จะเป็นไข่ monster เอง ปึ๊บโอเค อย่างดีเนี่ยที่เราโจมตีทีเดียวตาย ปะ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 โอเคเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้นะครับกลับขึ้นมาด้านบนเลยโดยที่จุดต่อไปของเรานะครับจะไปที่ห้องกัปตันห้องกัปตันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปฟ้องกัปตันนะครับเพราะว่าตอนนี้สุนัขตัวที่เราเจอเนี่ยชื่ออะไรนะพุตตี้เนี่ยมันหนีไปเรียบร้อยแล้วเราก็ตรงนี้เราจะไปห้องกัปตันเพราะว่าเราต้องการจะออกหรือลงจากเรือลำนี้นะครับซึ่งการลงจากเรือลำนี้เนี่ยก็คือเราต้องไปคุยกับกัปตันเรือเท่านั้นนะครับห้องกัปตันอยู่นี่ โอเคกัปตันก็เป็นกัปตันคนเดิมนะครับกัปตันวารัสนะครับชื่อทัสนะครับเขาบอกว่าฉันคือกัปตันทัสเป็นผู้นำของกลุ่มโจรสลัดเพนกวิน นายชอบเรือของเราไหมล่ะ มันสวยดีนะ ก็ตรงนี้ให้เราตอบ no ไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าตอบข้อแรกเนี่ยมันคือตอบใช่ตอบ yes นั่นแหละเราก็ตรงนี้ก็คือเราตอบว่าถ้าตอบว่าใช่เนี่ยเราก็จะได้อยู่บนเรือต่อแต่ถ้าเราตอบว่าไม่ใช่ครับปึ๊บโจรสลัดกัปตันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแม่แย่หน่อยนะงั้นเดี๋ยวพวกเราจะส่งนายกลับไปยังแผ่นดินก็แล้วกัน โอเคก็คือการออกจากเรือนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังออกจากเรือนะครับจุดต่อไปที่เราจะไปครับก็คือท่าเรือพอโพต้านั่นเอง ไป ยังคงอยู่ใน process การหา สัตว์มงคลอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเจอเนี่ยมันวิ่งหนีไปละปึ๊บโอเคมาทางด้านซ้ายครับ ผ่านร้านขายของ แล้วก็ไปตรง แหลมตรงนี้เลยนะครับด้านซ้ายโอเคเจอเรียบร้อยครับมาคุยเลยรับ ฟรีรับฟรีแล้วก็ดุบดับดุบดับอันนี้แปลว่าอะไรไม่รู้นะครับผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน อ๋อนั่นสัตว์มงคลของฉันนี่ ดับดับดับบับอะไรเนี่ย <laughs> ดับบับดูบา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 ดุบ ดู อันนี้ผมขอข้ามไปเลยครับไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกัน โอเคอันนี้แปลได้อยู่ครับในสุดเราก็เจอท่านจนได้จะพวกดุดแบโห่ร้องให้กับท่านเดี๋ยวนี้ อย่าได้รอช้าแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา ว้า มันคือการสรรเสริญหรือเปล่าครับ หรือไม่ก็เป็นบทสวดมนต์อะไรประมาณนี้โอเคจบเรียบร้อยครับต้องบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่เพราะว่าเรารู้ตำแหน่งหรือจุดเป้าหมายที่เราจะไปอยู่แล้วผมจำได้เลยว่าเหมือนภารกิจเนี่ยในตอนเด็กๆที่เล่นเนี่ย เหมือนจะเล่นไม่จบด้วยนะครับภารกิจนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องไปหา ตัวสัตว์มงคลที่ไหนนะครับโอเคแล้วก็สุดท้ายกลับมาที่บ้านครับ ก็เหมือนเดิมตรงนี้ไปคุยเพื่อเก็บไดอารี่กับน้องกระบองเพชรครับเอ้ยอย่าขวางอย่าขวาง แหมต้องมาเดินหลบต้นไม้3ตัวแล้วก็ <laughs> ไอ้2ตัวนี้อีก อึ๊บโอเคขึ้น มา เขาบอกว่า ลูกหมาตัวน้อยงั้นเหรอ แล้วก็เดี๋ยวเรารออ่าน ไดอารี่กันครับ เท่าที่ผมดูจากข้อมูลนะครับเหลืออีกประมาณสักเกือบ20 EP ได้ก็ ไม่เป็นไรจบแน่นอนครับจบแน่นอน โอเคแล้วก็นี่ครับเป็น อันที่4เลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนโอ้ต้องบอกว่าเกือบจะเต็มแล้วเหลืออีกแค่ไม่กี่อันเท่านั้นนะครับ หลังๆนี้เยอะหน่อยน่าจะเป็นเนื้อเรื่อง ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่า โอเคมา ลองอ่านครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยฉันได้ฟังเรื่องราวของชายผู้น่ากลัวที่กำลังตามหาสุนัขของเขาฉันชอบจมูกแหลมๆแล้วก็หางของสุนัขที่กระดิกไปกระดิกมา สุนัขเนี่ยช่างน่ารักมากกว่าชายคนนั้นมากเลย โอเคชายคนนั้นก็น่าจะเป็นชายที่เป็น มนุษย์ดึกดำบรรพ์นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรโอเคก็สำหรับใน EP นี้เรื่องสั้นๆง่ายๆนะครับเราก็เดี๋ยวติดตามกันต่อครับเดี๋ยวผมจะเล่นต่อเลยแล้วก็ มาติดตามกันต่อใน EP หน้านะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ